ครับพบกับ ช่อง BK เกษตรฟาร์มนะครับวันนี้พามาดู ฟาร์มหนูนานะครับ อันนี้กี่บ่อแล้วครับเนี่ย
30 กว่าบ่อ
อันนี้30กว่าบ่อนะครับอันนี้กำลัง เจ้าของบ่อกำลังจะให้อาหารเสริมนะครับเป็นหญ้า พามาดู แยกลูกนะครับตัวนี้มันจะเป็น ตัวเล็กครับ อันนี้อนุบาลเป็นบ่ออนุบาลครับ30กว่าบ่อ นะครับ ตัวนี้ มีแยกออกแล้วครับ
ตัวนี้จะเป็นแม่ลูก
นี่จะเป็นแม่ลูกอ่อนนะครับ โอ้ ลูกกำลัง เล็กๆอยู่เลยครับ ตัวนี้ลูกอ่อนห้ามรบกวนครับเดี๋ยวลูกจะตกใจจะชกตายได้ครับ เขียนวันที่ไว้พร้อมครับวันเดือนปีเกิดครับ กำลังดิ้นเลยครับแม่หายครับแม่เข้ารูครับอยู่ข้างใน อันนี้ แม่เข้าหลบในแล้วครับ30กว่าโบ
ตัวนี้กำลังผสม
ตัวนี้โอ้กำลังทับครับวันที่8ตัวนี้ปล่อยแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ลงไปครับกำลังจะผสม ก็ดูว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
ตัวนี้ก็เหมือนกัน
ตัวนี้ก็ เป็นคู่ที่สองที่กำลังจะผสมนะครับตอนนี้ ยังจะเริ่ม หลายโบเลยครับ30กว่าโบนี่คือไม่ใช่น้อยๆเลยครับ ลูกออกมา ตัวนี้ก็3คู่คู่ที่3ครับตัวนี้
ตัวนี้เรา รอคลอด
ตัวนี้ท้องนะครับรอคลอดแล้วครับ ทับเมื่อวันที่19มิถุนายนนะครับ ตัวนี้เขียนวันที่พร้อมครับ
ครับ
ตัวนี้ก็คู่ที่4ครับกำลังจะทับครับ คอกอนุบาลก็หลายคอกเหมือนกันนะครับตอนนี้กำลังจะ อันนี้ครับ
ไหน
จะเตรียม คอกตัวนี้
เมษา เมษา
ตัวนี้เชื่องมากครับหนูนา
เมษา นี่
สองตัวอันนี้ผู้เมียเลยใช่ไหมครับนี่
เมีย
ผู้เมีย
ใกล้จะคลอดแล้ว
โอ้ตัวนี้ก็จะใกล้จะคลอดแล้วครับจะได้ เตรียมบ่อไว้ลงเลยครับคลอดออกมาคือ โต ขึ้นกว่านี้หน่อยหนึ่งก็จะแยกแล้วนะครับแยกใส่บ่อที่เตรียมไว้นะครับตอนนี้ นี่ตัวสองตัวนี้จะเชื่องครับ เป็นแม่พันธุ์ พ่อพันธุ์ฮะ พามาดู ฟาร์มหนูนานะครับ ใครสนใจอยากจะเลี้ยงก็ ติดต่อได้ครับ ถ้าจะอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอาไปเลี้ยงติดต่อได้เลยครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ ครับจบการเพียงถ่ายเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง BK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับสวัสดีครับ